สวยสุดสยาม รายการที่จะทำให้คุณเปลี่ยนโฉม ตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท ผู้สมัครนับพันคนในโครงการ Makeover by เอส แอล ซี เหลือเพียง สี่ คนที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
ไม่คิดว่าตัวเองจะได้
ดีใจน้ำตาเกือบไหล
พอได้ขึ้นมาเนี่ยมันรู้สึกแบบหูอื้อ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ สามารถผ่านมาถึงรอบรอบนี้ได้ครับผม
มีผลเลือด จากน้อง Makeover ท่านหนึ่งถ้าเลี่ยงในการผ่าตัดที่จะต้องใช้การดมยาก็จะแนะนำให้ไม่ดมยา
ทางเรา คงจะต้องให้ทางคุณปอน ออกจากโครงการ
และเมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการต้องออกจากทีมเพียงเพราะร่างกายไม่พร้อม
เราอยู่ด้วยกันถึงสี่คน มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันเป็นอะไรมากกว่านั้นจับมือกันมาตลอดมาปล่อยวันสุดท้ายเลยนะ
น้องๆซีซั่นสี่รอพี่ปอนอยู่เสมอครับ
ทำไมต้องออกจากโครงการอะแนนมีแต่แนนอยากส่งกำลังใจให้พี่ปอนให้พี่ปอนหายเร็วๆนะแล้วก็กลับมาอยู่ในบ้านเราเหมือนเดิม
ไนซ์หนุ่มหน้าปุตาปรือ
รายการนี้เปลี่ยนผีให้เป็นคนได้อย่างเงี้ยฮะ
แนนนี่สาวอ้วนแก้มใหญ่
จุดพีคตรงที่ว่าเขามาเรียกเราว่าสังขยาหน้าเน่า
ตาตานสาวห้าวลุคทอมบอย
หน้าตาขี้เหร่อะค่ะหน้าตาก็เหมือนเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
เคสของน้องตาตั้นเนี่ย คือมันเป็นลักษณะพิเศษของน้องเขา คงไม่มีใครอยากได้อย่างนี้
เราเรียก ในตลาดว่างานแก้ของน้องแนนนี่เนี่ยสกาเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยที่สองข้างเนี่ย ไม่เท่ากันด้วย
จุดประสงค์เราอยากได้ในส่วนที่รูปหน้าของน้องเขา ของเดิมของน้องเขาเนี่ยจะเป็นหน้าเหลี่ยม ซึ่งจะดูเป็นไทยๆแท้ๆ
พวกเขาทั้งสามคนจะเป็นอย่างไรต่อไป มาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจใน สวยสุดสยาม ไนซ์พงศกร หนุ่มที่มีปัญหาเรื่องใบหน้า หนึ่งในผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ Makeover by เอส แอล ซี Season สี่
ที่ผมมาในรายการนี้ก็เพราะผมอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพราะว่าทางลิเกเนี่ยพี่ชายผมเป็นพระเอกอยู่แต่เขาไม่เอาทางนี้เพราะเขาจะชอบทางทหารมากกว่าแม่ก็เลยอยากให้ผมเป็นพระเอกแทน แต่ด้วยที่สรีระหน้าตาแล้วผมไม่ผ่านแน่พระเอก ผมเลยอยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองในรายการนี้ครับ
ความยินดีด้วยนะคะคุณสามคนได้ไปต่อค่ะ
ตอนที่พี่อั๋น ประกาศว่ามีผมได้เข้าไปเหมือนเป็นตั๋วพิเศษของผม ได้เข้าไปทำการ make over ผมรู้สึกเหมือนลอยครับ ไปทำอะไรไม่ถูกก็คือดีดีใจจนถึงขีดที่สุดดีใจคือถ้า มีคำไหนที่มันมากกว่าคำว่าขอบคุณได้ก็อยากจะขอบคุณทั้งพิธีกรทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งคุณหมอด้วยครับ
เขาได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเพื่อที่จะทำตามฝันของตัวเอง
เกเนี่ยถ้าเป็นพระเอกเนี่ยคือต้องหน้าตาดีซึ่งผมไม่มีเลย หน้าตาดีแล้วคิดดูถ้าผมเป็นพระเอกลิเกหน้าตาแบบเนี้ยใครจะดู
เพราะอะไรที่ทำให้ความฝันของเขานั้นดับลงและเขาจะทำตามฝันอย่างไรมาฟังเขากันค่ะ
ถ้าพูดถึงปัญหาทางหน้าตาของผมก็คือตั้งแต่เด็กเลยครับผมจะโดนตำหนิอยู่ตลอดเลยว่าผมเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีหน้าตาขี้เหร่มีสิวเขอะ เยอะแยะไปหมด ก็คือเมื่อตอนที่ผมยังเรียนเรียนอยู่ม.ต้นก็คือ โดนคุณครูล้อครับคุณครูเขาจะเรียกผมเขาจะไม่เรียกชื่อผมชื่อผมชื่อไหนเขาจะไม่เรียกเขาจะเรียกว่าไอ้ปู่บ้าง ไอ้หน้าสิวบ้าง แล้วก็ทำให้เพื่อนเขาจำจำจำก็มาล้อผมครับแล้วก็ อยู่บ้าน บางครั้งแม่เขาก็จะเข้ามาพูดว่า ไนท์ โตขึ้นเองต้องศัลยกรรมแน่นอนเลยว่ะ แต่ว่าถ้าเองศัลยกรรมอย่างสองอย่างคงไม่รอหรอกอย่างเองอ่ะต้องตัดหัวแล้วเปลี่ยนใหม่เลยถึงจะรอ
ก็สงสารนะลูกนะคะแต่ว่า แม่ไม่มีแบบ ไม่มีเงินที่จะ มาทำให้ลูกได้ขนาดนั้น ก็ อยากให้ลูกหน้าตาดีค่ะ เขาจะได้มีอนาคต สงสารเขา เขามีปมด้อย ปมด้อยแค่ว่าเออหน้าตาเขาใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่งตัวอย่างคือน้องไนซ์เนี่ย แต่งเป็นตลกอ่ะแล้วพี่ในคณะลิเกอะค่ะแต่พี่แต่งเป็นพระเอกอะเราต้องยอมรับว่าแสดงลิเกอะภาพลักษณ์ก็สำคัญถ้าจะเอ่อเป็นสไตล์อย่างเงี้ยแล้วแล้วเป็นพระเอกก็ไม่ไหวนะ
ช่วงหน้ากลับมาดูคุณไนซ์กันนะคะหลังจากได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ Makeover by เอส แอล ซี เขาจะได้รับการปรับโฉมในส่วนใดบ้างห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดย เอส แอล ซี สยามเลเซอร์คลินิก Cosdent by เอส แอล ซี I Wish a product of เอส แอล ซี สนับสนุนโดย เอส แอล ซี สยามเลเซอร์คลินิก Cosdent by เอส แอล ซี I Wish a product of เอส แอล ซี และคุณไนซ์ได้เข้ามาที่ เอส แอล ซี เพื่อรับการปรับโฉมครั้งแรกของเขาค่ะ
วันนี้ผมเตรียมใจมาครับ เพราะว่าการผ่าตัดครั้งนี้เป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตของผมครับ
น้องไนซ์เนี่ยตรวจดูแล้วเป็นโดยกำเนิดนะฮะคือเป็นตั้งแต่เด็กเลย เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการดึงหนังตาของเขานะครับมันอ่อนแรงทำให้หนังตาเขาตกมาตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ เขาจะต้องใช้การชดเชยโดยการใช้กล้ามเนื้อหน้าผากนะฮะกับคิ้วมาคอยดึงเพื่อให้ตาเปิดซึ่งดึงเต็มที่แล้วก็ยังเปิดนิดเดียวอยู่
วันนี้เราจะมาตรวจสุขภาพช่องปากกันอีกทีนึงเนาะก่อนที่จะเริ่มกระบวนการทำทุกอย่างนะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะเคลียร์ช่องปากเนาะทั้งขูดหินปูนขจัดคราบด้วย Airflow นะครับเสร็จแล้วก็อุดฟันที่เหลือที่มีปัญหา
การจัดฟันแบบดามอนสามารถทำให้ฟันเข้ารูปสวยเร็วกว่าการจัดฟันแบบปกติทั่วไปค่ะ ปัญหาต่อมาของคุณไนซ์คือเรื่องผิวหน้าที่ไม่เรียบเนียนสาเหตุจากการเป็นสิวที่มีระยะเวลานานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงทำการรักษาโดยการทำ subcision และ Fraxel เพื่อให้รอยหลุมสิวดูตื้นขึ้นค่ะ
ยังไงบ้างคะทำไปสองเดือนครึ่งที่แล้ว
ดีขึ้นครับ รู้สึกว่าหลุมสิวดูตื้นขึ้น
เนาะ Subcision ของน้องไนท์ทำไปม่วงอยู่กี่วันคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
อาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วของ Fraxel ล่ะคะ หน้าแดงอยู่กี่วันนะคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน มันจะหายพร้อมกับ Subcision เลย คนทักว่าเออสิวหายหายเยอะครับ
อืมหมอก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าหน้าค่อนข้าง เนียนขึ้น
วันนี้คุณหมอนัดผมมาฉีดโบท็อกซ์ที่กรามเพื่อลดขนาดกล้ามเนื้อในส่วนของกราม
การปรับลดขนาดกรามบริเวณนี้ที่เกิดจากกล้ามเนื้อนะคะเวลากัดตรงนี้จะเด่นชัดขึ้นมาวันนี้จะใช้วิธีการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะคะเพื่อลดขนาดกล้ามเนื้อให้เล็กลงค่ะ
ปัญหากรามใหญ่ของคุณไนซ์ทำให้ใบหน้าดูใหญ่ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ใช้สารบูโทลินัมท็อกซินเพื่อปรับขนาดให้เห็นโครงหน้าที่ชัดเจนขึ้นค่ะ อีกปัญหาหนึ่งคือ จมูกของคุณไนซ์ที่ยังไม่รับกับโครงหน้า ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงให้คุณไนซ์ได้เสริมจมูกด้วยซิลิโคน ไปชมกันค่ะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไร
สำหรับของน้องผมคิดว่าซิลิโคนเราเองน่าจะเหมาะกว่าเนื่องจากของน้องเนี่ย ตัวฐานหรือว่าตัวตัวตัวโครงจมูกมันต่างต่างจากสิ่งที่เรา ต้องการเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมเข้าไปค่อนข้างค่อนข้างเยอะ
รู้สึกกลัวมากเลยจริงๆเพราะว่า เราไม่รู้ว่าคุณหมอเขาจะผ่าให้เรายังไงฮะแต่พอได้ทำจะเจ็บแค่นิดเดียวฮะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาตรงปลายจมูกครับหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเจ็บเลย
ครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญนะคะ เป็นไงบ้างโอ้โหนี่หลายเดือนแล้วนะเนี่ยในตัวของไนท์เองนี่อยากทำอะไรไหมคะ
อยาก ตัดกรามครับ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เพราะมันเหมือนฉีดโบท็อกซ์กรามไปทีแล้วก็คือ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ลดลดลดแต่กล้ามเนื้อแต่ว่ากระดูกกรามยังใหญ่อยู่
ก็เดี๋ยวน่าจะต้องพิจารณาไปด้วยนะคะตามลำดับไปนะคะค่อยๆทำไป
ครับผม
ของน้องเขาเนี่ยจะเป็นหน้าเหลี่ยม ซึ่งจะดูเป็นไทยๆแท้ๆ ซึ่งเราอยากจะปรับลุคใหม่ จะปรับรูปหน้าเขาให้มันดูเรียวดูเป็น มีมิติ
หัตถการสุดท้ายที่คุณไนซ์ได้ทำคือการตัดกราม เหลาโหนกแก้ม และเสริมคาง ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราทำหัตถการทั้ง สาม ขั้นตอนนี้พร้อมกัน ไม่ง่ายเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นเพียงการปรับโฉมเพียงครึ่งทางเท่านั้น คุณไนซ์ดูเปลี่ยนไปเยอะมากเลยจริงๆค่ะ และการปรับโฉมของเขายังไม่จบเพียงเท่านี้ ติดตามความเปลี่ยนแปลงของคุณไนซ์ได้ใน สวยสุดสยาม